3 เดือนสุดท้ายให้ระวังเรื่องนี้ หมอปลายพรายกระซิบเตือนปีกระต่ายไฟ น้ำรุนแรงปูนกั้นแตก เป็นอีกหนึ่งนักพยากรณ์ชื่อดังค่ะสำหรับหมอปลายพรายกระซิบที่ขึ้นชื่อว่าแม่นเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ล่าสุดเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ หมอปลายได้เปิดคำทำนายในรายการแฉ ถามว่าเห็นว่าน้ำจะเยอะจะถึงเมื่อไหร่ หมอปลายก็ได้ตอบว่าจะถึงกลางเดือนพฤศจิกายนแล้วก็จะดีขึ้น แต่ต้นปีหน้าก็จะแห้งแล้งอีก ช่วงนี้น้ำค่อนข้างรุนแรง ต้องระวังต้องเก็บของพอสมควร และมีเรื่องเขื่อนที่อันตรายมากๆเขื่อนหรือที่เก็บน้ำที่มีปูนกั้นแถวแถวเกือบภาคอีสาน เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่แรงมาก เพราะปีนี้คือกระต่ายไฟจะมีแต่เรื่องของไฟ มีควัน มีอะไรปะทุ และมีเรื่องที่ทำให้ประชาชนเครียดและวิตกกังวลพอสมควร โดยเฉพาะเรื่องการทำมาหากิน ทั้งดวงเมือง ทั้งดวงประเทศ ถามว่าท่านยมบอกปูนที่กั้นน้ำจะแตกตอนไหน ประมาณไม่เกินวันที่ 20 ตุลาคมนี้ ส่วนเรื่องภูเขาไฟ เป็นภูเขาไฟที่ไม่ได้แอคทีฟมานาน แต่จะมีรอยเลื่อน รอยแยกเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องระวัง ที่เห็นก็เป็นเทือกเขาเก่า เป็นน้ำแล้วน้ำลดมาก่อน น่าจะทางอีสานฝั่งเหนือ จะมีรอยร้าวขยับหนักๆเลยเดือนพฤศจิกายน เพราะการขยับตัวครั้งนี้จะกระทบระยะยาว สำหรับ 3 เดือนสุดท้าย ตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม เรื่องพระพุทธเจ้า เรื่องเทพจะมาช่วยมนุษย์มากกว่าเดิม สำหรับคนที่ทำบุญสะสมเอาไว้ และคนที่ขอท่านอย่างถูกวิธี จะรอดจากสิ่งที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ในสถานที่คนเยอะๆ การเกิดเหตุในแหล่งรวมคน แหล่งชุมชน และหมอปลายก็ได้เตือนทิ้งท้ายว่าห้ามออกจากงาน รักษางานของตัวเองเอาไว้ให้ดีที่สุด อย่าคิดว่าจะรีบปลดเกษียณ อย่าเพิ่งเสี่ยง เพราะจะมีคนที่มาจากต่างประเทศเข้ามาทดแทนเยอะกว่าเดิม แล้วเราก็จะตกงานกัน ส่วนตุลานี้รออีกที่หนึ่ง มีปะทุมีไฟมาอีกรอบ ระวังไฟปะทุ แต่คิดว่าเป็นบริเวณปริมณฑลไม่น่าจะกลางกรุงเทพ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ